ของฝรั่งใหญ่กว่าของไทยจริงไหม ขนาดมาตรฐานของน้องชายของผู้ชายทั่วโลกนะคะ ในขณะที่ยังไม่ตื่นตัวนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง นิ้ว หรือ เก้าจุดหนึ่งหก เซนติเมตร เส้นรอบวงนะคะจะอยู่ที่ สามจุดหกหก นิ้ว หรือ เก้าจุดสามหนึ่ง เซนติเมตร และความยาวของน้องชายในขณะที่ตื่นตัวเต็มที่นะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหก นิ้ว หรือ สิบสามจุดหนึ่งสอง เซนติเมตร เส้นรอบวงนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า นิ้ว หรือ สิบเอ็ดจุดหกหก เซนติเมตร น้องชายของชายไทยนะคะ ในขณะที่ยังไม่ตื่นตัวนะคะ ยังหลับอยู่นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สามถึงห้า นิ้ว หรือ เจ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตร ส่วนเมื่อตื่นตัวแล้วนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ เซนติเมตร เส้นรอบวงนะคะ จะอยู่ที่ สี่จุดสองห้า นิ้ว หรือ สิบจุดแปด เซนติเมตร หรือถ้าเทียบเป็นไซส์ถุงยางอนามัยนะคะ ของชายไทยจะอยู่ที่ไซส์ประมาณ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร ของชายไทยเนี่ยขนาดเฉลี่ยมาตรฐานก็ไม่ได้แตกต่างกับผู้ชายต่างชาติเท่าไหร่ ก็ยังอยู่ในค่าเฉลี่ยปกติค่ะ